ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกยุคปัจจุบันหนึ่งในรายชื่อแรกๆเลยเนี่ยครับที่ทุกคนนึกถึงคงจะหนีไปไม่พ้นวลาดิเมียร์ปูตินผู้ชายที่ปกครองรัสเซียมาหลายทศวรรษ และยังคงเป็นปริศนาในสายตาชาวโลกแต่ท่านผู้ฟังเนี่ยครับเชื่อกันหรือเปล่าว่าเบื้องหลังภาพลักษณ์ของผู้นำที่แข็งแกร่งและเด็ดขาดของเขาเนี่ยครับจะซ่อนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ความลึกลับและเส้นทางอันน่าทึ่งที่เริ่มต้นจากเด็กชายคนหนึ่งในครอบครัวชนชั้นแรงงานสู่ตำแหน่งสูงสุดของประเทศมหาอำนาจทางทหารและวันนี้นะครับแอดเนี่ยจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเรื่องราวของวลาดิเมียร์ปูตินตั้งแต่ในวัยเด็กจนถึงวันที่เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นผู้ชายที่ทุกคนทั่วโลกจับตามองแล้วเรื่องราวของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยครับคนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลย จุดเริ่มต้นของผู้ชายที่ไม่ยอมแพ้วลาดิเมียร์หรือวลาดิมีโรวิสปูตินเนี่ยครับเกิดเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ที่เมืองเลนินกราดซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับคือเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กโดยในช่วงเวลานั้นที่ปูตินยังเป็นละอ่อนอยู่เนี่ยครับสหภาพโซเวียตก็ยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวจากการทำสงครามโลกครั้งที่สองอยู่โดยทางด้านครอบครัวของปูตินเนี่ยครับเขาเนี่ยครับไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเหมือนผู้นำระดับสูงๆคนอื่นๆซึ่งพ่อของเด็กน้อยที่มีชื่อว่าปูตินเนี่ยครับเคยเป็นทหารที่ได้ผ่านสมรภูมิรบสุดโหดในสงครามส่วนทางด้านแม่ของเขาเนี่ยครับเป็นลูกจ้างแรงงานที่ทำงานหนักครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวให้อยู่รอดหนุ่มน้อยปูตินเนี่ยครับเขาเนี่ยครับเติบโตขึ้นมาในอพาร์ตเมนต์แคบๆแห่งหนึ่งที่ต้องแชร์แม้กระทั่งห้องน้ำและครอบครัวกับหลายอีกครอบครัวอีกด้วยถ้าหากให้แอดเปรียบเทียบเนี่ยครับมันก็ไม่แตกต่างจากสลัมขนาดใหญ่โดยหนุ่มน้อยปูตินเนี่ยครับเป็นเด็กที่ไม่ได้โดดเด่นทางด้านวิชาการแต่มีนิสัยชอบการต่อสู้ไม่กลัวใครและมักก่อเรื่องชกต่อยอยู่บ่อยครั้งแต่ท่านผู้ฟังเชื่อกันหรือเปล่าว่าความกล้าหาญและความดื้อรั้นของเขาเนี่ยครับกลับเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาเนี่ยครับรอดพ้นจากสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของเมืองในยุคโซเวียตแต่แทนที่เขาเนี่ยครับจะเป็นนักเลงข้างถนนไปตลอดชีวิตปูตินเนี่ยครับกลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างเขาเนี่ยครับหลงไหลในศิลปะการต่อสู้และฝึกยูโดอย่างจริงจังจนเขาเนี่ยครับได้รับแชมป์ระดับเมืองความสามารถนี้เนี่ยครับทำให้เขาเนี่ยครับมีวินัยและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในหมู่เพื่อนร่วมรุ่น และหลังจากที่ปูตินเนี่ยครับได้จบการศึกษาระดับมัธยมปูตินเนี่ยครับก็ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเลนินกราดคณะนิติศาสตร์ซึ่งในยุคนั้นเองเนี่ยครับเป็นหนึ่งสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศแต่การเลือกเรียนกฎหมายของเขาเนี่ยครับไม่ใช่เพราะความฝันอยากเป็นทนายความแต่อย่างใดแต่มันเป็นเพราะเขารู้ดีว่ามันคือใบเบิกทางสู่หน่วยข่าวกรองของสหภาพโซเวียตนั่นเองครับและหลังจากที่ได้จบมหาวิทยาลัยในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยครับปูตินเนี่ยครับก็ได้รับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตเขาเนี่ยครับได้เข้าร่วมกับ เค จี บี หน่วยข่าวกรองสุดลึกลับของสหภาพโซเวียตซึ่งหน่วยข่าวกรองนี้เนี่ยครับขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมข้อมูลสอดแนมและการแทรกซึมฝ่ายตรงข้ามปูตินเนี่ยครับได้รับมอบหมายให้ไปทำภารกิจในเยอรมนีแต่ทว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยครับก็ยังเป็นช่วงสงครามเย็นซึ่งเป็นเวลาที่อเมริกาและโซเวียตเนี่ยครับพยายามเอาชนะกันในทุกๆด้านตัดภาพมาที่เยอรมนีตะวันออกขณะที่ปูตินเนี่ยครับทำงานอย่างเงียบๆเขาเนี่ยครับได้เรียนรู้ทั้งภาษาเยอรมันและเทคนิคการสอดแนมต่างๆแต่มันเนี่ยครับก็ยังมีการว่ากันนะครับว่าเขาเนี่ยครับเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองที่มีความสามารถแต่ภารกิจของเขาเนี่ยครับก็ยังคงเป็นปริศนาเพราะว่าเอกสารส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องในช่วงเวลานี้ของปูตินเนี่ยครับก็ยังคงเก็บเป็นความลับแต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กำแพงเบอร์ลินเนี่ยครับก็ได้ล่มสลาย เยอรมนีทางด้านตะวันออกและตะวันตกเนี่ยครับได้รวมประเทศกันความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยครับได้ส่งผลต่อสหภาพโซเวียตโดยตรงและในที่สุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เนี่ยครับสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายปูตินเห็นว่าหนทางของ เค จี บี เนี่ยครับกำลังจบลงเขาเนี่ยครับจึงได้ตัดสินใจลาออกจากหน่วยข่าวกรองเพื่อหาเส้นทางเข้าสู่โลกการเมืองแทนและหลังจากที่ปูตินเนี่ยครับได้ออกจาก เค จี บี เขาเนี่ยครับก็ได้เริ่มทำงานให้กับนายกรัฐมนตรีของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กซึ่งเมืองนี้เนี่ยครับก็เป็นเมืองบ้านเกิดของเขาเองเลยนะครับความสามารถของปูตินเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับได้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้มีอำนาจในมอสโกต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยครับประธานาธิบดีบอริสเยลซินต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจและความไม่มั่นคงทางด้านการเมืองเขาเนี่ยครับจึงได้แต่งตั้งให้ปูตินเนี่ยครับเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ต่อมาไม่กี่เดือนครับเยลซินเนี่ยครับก็ได้ประกาศลาออกแบบกระทันหันและก็ได้ทำให้ปูตินเนี่ยครับก้าวขึ้นมาเป็นรักษาการประธานาธิบดีของรัสเซียจนกระทั่งได้มาถึงปี สองพัน ปูตินเนี่ยครับได้ลงสมัครเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาเนี่ยครับได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายจากนั้นเนี่ยครับก็ได้เริ่มบริหารประเทศด้วยนโยบายที่แข็งแกร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและเพิ่มอำนาจให้กับรัฐบาลกลางเพื่อเข้ามาใช้มาตรการเด็ดขาดในการควบคุมสื่อและแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับเพราะว่ารวมไปถึงการกวาดล้างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลหลายคนเนี่ยครับก็ได้มีการมองว่าเขาเนี่ยครับคือผู้นำที่ช่วยให้รัสเซียกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแต่ขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีผู้ที่มองว่าเขาเนี่ยครับกำลังพารัสเซียไปสู่ระบอบเผด็จการโดยตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมาปูตินเนี่ยครับได้ดำรงตำแหน่งผู้นำรัสเซียมาอย่างยาวนานทั้งการคัดเลือกตั้งและการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถอยู่ในอำนาจต่อไปได้นโยบายของเขาเนี่ยครับได้ส่งผลต่อการเมืองโลกทั้งเรื่องสงครามการแทรกแซงยูเครนและความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกซึ่งคำถามที่ทุกคนทั่วโลกเนี่ยครับอยากจะถามว่าปูตินเนี่ยครับจะอยู่ในอำนาจได้นานแค่ไหนวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยครับคือตัวอย่างของผู้ชายที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาชีวิต จากเด็กชายในครอบครัวที่ยากจนสู่สายลับ เค จี บี และในที่สุดเนี่ยครับก็ได้กลายมาเป็นผู้นำทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกแต่คำถามที่ยังคงสำคัญก็คือปูตินเนี่ยครับจะอยู่ในอำนาจได้นานแค่ไหนเขาคนนี้เนี่ยครับจะเป็นผู้นำที่นำพารัสเซียสู่ยุคใหม่หรือจะกลายเป็นอีกหนึ่งเผด็จการที่ถูกโค่นล้ม